เอาไปดูสนามเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สกนี่เหลืออีก 28 วัน
ค่ะ
ทาง TOPNEWS ของเราเนี่ยช่วยนับเขาดาวให้ตลอดเลยนะอีก
อืม
28 วันเท่านั้นนะคะไปดูฝั่งสกกันบ้างวันนี้ครูมนตรีผู้สมัครสกสังกัดพลังประชารัฐก็ลงพื้นที่ขอคืนความปลอดภัยให้กับคนสาทรนะคะนายมนตรีเปรมบุญหรือว่าครูมนตรีผู้สมัครสกเขตสาทรหมายเลข 5 พลังประชารัฐอดีตสข2สมัยนะคะเป็นประธานกลุ่มจิตอาสาเรารักสาทรหาเสียงชูสโลแกนพกง่ายใช้คล่องจับต้องได้ค่ะในฐานะคนพื้นที่ด้วยนะก็บอกว่าขอเป็นตัวกลางนำปัญหาที่ประชาชนสื่อสารไปยังหน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็อยากสานต่อในเรื่องของแก้ปัญหาทั้งปัญหาโควิดที่มีประชากรสูงวัยเป็นจำนวนมากในพื้นที่ด้วยนะคะจะตั้งศูนย์ One Stop โควิดอย่างถาวรนะแล้วก็บอกว่าสาทรเนี่ยแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในของกรุงเทพแต่ปัญหาคือการประกอบอาชีพของคนในชุมชนที่ต้องเร่งแก้ไขคือต้องเพิ่มจุดผ่อนผันให้ประชาชนค้าขายได้ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะเห็นว่าเนี่ยจะมีการ จัดระเบียบนะทางเท้าให้ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อผู้ขายใช้นวัตกรรมต่างๆนะคะส่วนผู้ว่าอัศวินค่ะไปดูอดีตผู้ว่าอัศวิน
ค่ะ
วันนี้ลงพื้นที่เหมือนกันนะตั้งแต่เช้าเลยค่ะไปที่เคหะชุมชนบ่อนไก่ที่เขตปทุมวันก็ไปพร้อมกับนางเมธาวีทานดำรงผู้สมัครสกปทุมวันหมายเลข 6 นะคะลงพื้นที่ไปก็เจอพี่น้องประชาชนนำดอกไม้มามอบให้กำลังใจก่อนที่จะมาขอความช่วยเหลือเรื่องผู้สูงอายุเรื่องฝุ่นควันเรื่องการจราจร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็บอกว่าวันนี้มาเยี่ยมชุมชนบ่อนไก่ซึ่งจริงๆนะท่านก็บอกว่ามาแล้วหลายครั้งประชาชนก็ตอบรับดีนะคะก็อยากมาตอกย้ำขอความอนุเคราะห์ถ้าเลือกอัศวินคนเดียวก็ไปไม่ได้เพราะมีทีมงานรักกรุงเทพอยู่ด้วยก็ต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะการใช้การบริหารงานกรุงเทพเป็นเรื่องของการบ้านไม่ใช่เรื่องการเมือง ท่านก็เล่าว่าผ่านชีวิตลำบากมาแต่เด็กไขว่คว้าหาความรู้สร้างความหวังที่กทมทำงานแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่า ดังนั้นสิ่งที่ทำไปแล้วยังไม่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคูคลองระบบขนส่ง
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาสานต่อให้จบเช่นเรื่องของสวนสาธารณะนะเรื่องของเรือไฟฟ้า เรื่องของคลองนี่ผลักดันคลองผดุงกรุงเกษมและคลองแสนแสบช่วงตั้งแต่วัดศรีบุญเรืองไปมีนบุรีส่วนอำนาจของผู้ว่ากทมได้มีการทำรถ feeder ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าแล้วทำจุดชาร์จตอนนี้มี 22 จุดและใช้ฟรีด้วยนะคะแล้วก็เตรียมประสานการไฟฟ้านครหลวงด้วยโอ้ยังมีอีกหลายเรื่องที่ท่านผู้ว่าอัศวินบอกว่าก็อยากจะทำต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็ได้รับความตอบรับเราก็มาตอกย้ำกับพี่น้องประชาชนว่าเรามาขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนถ้าเลือกอัศวินคนเดียวเนี่ยมันก็ไปยังไม่ได้เพราะเรามีทีมงานของกลุ่มรักกรุงเทพเขาด้วยซึ่งเป็นผู้สมัครสก.การทำงานเราต้องทำเป็นทีมนะครับผมยืนยันนะครับว่าการบริหารงานกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบ้านมันไม่ใช่เรื่องของการเมืองนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นการบริหารท้องถิ่นแบบพิเศษแบบเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเมืองแล้วผมถึงได้ลงสมัครอิสระแต่ว่ามีทีมงานรักกรุงเทพเป็นผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครด้วยเพื่อจะได้ช่วยกันบริหารสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ครบถ้วนกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคูคลองการพัฒนาระบบขนส่งมันยังไม่จบก็เลยต้องมาสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งคือจุดแข็งของผมก็คือพี่น้องประชาชนเขาเห็นว่าเราได้ทำอะไรมาแล้วแล้วเราก็ทำจริงผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ค่อยโปรโมตตัวเองอะไรมากนักบอกเขาในสิ่งที่เราเคยทำแล้วเราก็จะทำอะไรต่อไปให้กับสังคมพี่น้องเขาเข้าใจนะครับเราไม่ต้อง มีวาทกรรมอะไรมากมายเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งนี้เราทำไปแล้ว1 2 3สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดอยากจะรู้ว่าอัศวินจะทำอะไรต่อไปแล้วก็บอกเขาอย่างเงี้ย
ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะดร.เอสุชัชวีไปพร้อมกับคุณอภิรักษ์โกษโยธินค่ะกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคและอดีตผู้ว่ากทมไปเดินออกกำลังกายพร้อมกับหาเสียงที่สวนหลวงร.9 เขตประเวศเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็มีผู้สมัครสก.3 เขตไปด้วย คุณอภิรักษ์เนี่ยบอกว่าวันนี้มากับพี่เอสุชัชวีพรรคประชาธิปัตย์มาพบปะพี่น้องประชาชนออกกำลังกายในสวนสาธารณะเรื่องนี้ถือว่าเป็นนโยบายหนึ่งของพี่เอในการดูแลพี่น้องประชาชนอันนี้ที่คุณอภิรักษ์กล่าวนะคะบอกว่านโยบายหลักๆเนี่ยคือเรื่องของนโยบายพื้นที่สีเขียว
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในไลฟ์ตอนนี้นะครับ
มีการแบ่งออกไว้เป็น 3 ระยะ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะครับที่คุณอภิรักษ์โกษโยธินนะครับก็ได้เข้ามา
ก็จะแตกต่างกันออกไป โดยที่บอกว่าอย่างระยะยาวเนี่ยก็คือจะมีการจ้างมืออาชีพนะเข้ามาดูแลต้นไม้ในกทมร่วมกับเอกชนประชาชนหากว่ามีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์คือเป็นที่ดินว่างเปล่ารกร้างต่างๆและมีความประสงค์จะมอบให้กทมนำไปพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวก็จะสามารถนำไปลดภาษีที่ดินได้แล้วก็ทำไปนำเป็นสิ่งปลูกสร้างได้รวมถึงมีการอัปเดตผังเมืองให้เหมาะสมมีการบังคับใช้กฎหมายผังเมืองอย่างจริงจัง โอ้ก็คือเน้นไปที่เรื่องของพื้นที่สีเขียวเลยว่าอยากจะเพิ่มขึ้นมาโดยที่อาศัยพื้นที่รกร้างของประชาชนนะคะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผู้สมัครฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ไปดูคุณรสนาโตสิตระกูลอันนี้เป็นฝั่งอิสระนะคะโพสต์
ค่ะ
Facebook เรื่องของนโยบายกัญชาค่ะบอกว่าจะชูนโยบายกัญชาเนี่ยทั้งรับจดแจ้งจัดหาแบบ one stop service ถ้าเลือกคุณรสนาเบอร์ 7 นะคะคุณรสนามีการโพสต์ Facebook นะบอกว่า ในส่วนของนโยบายรับจดแจ้งและจัดหาต้นกัญชาให้ทุกครัวเรือนแบบ One Stop Service เนี่ยจะทำทันทีเลยนะคะหลังจากรัฐบาลอนุญาตตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนี้นี่ก็ 40 ปีแล้วที่ประเทศไทยจัดให้กัญชาเป็นสารเสพติดประเภทที่ 5 นะคะห้ามเสพห้ามนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยหรือใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสจากการใช้กัญชาจนกระทั่งมีการประกาศพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 7 อันเป็นการเริ่มเปิดประตูการใช้ประโยชน์จากกัญชาไม่ว่าจะเป็นการใช้สารสกัดการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในการทางการแพทย์ซึ่งหลายประเทศก็ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายนะคะกัญชาเนี่ยจัดเป็นพืชสมุนไพรที่มีสารออกฤทธิ์มากกว่า 400 ชนิดมีประโยชน์ทางการแพทย์นะไม่ว่าจะรักษาอาการปวดเรื้อรังโดยเฉพาะอาการปวดที่เกิดจากการมีกระแสประสาทที่ผิดปกติหรือปวดที่เกิดจากโรคมะเร็ง แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะสาร THC หรือว่า CBD เนี่ยสองตัวนี้ เป็นการใช้ประโยชน์จากสารเหล่านี้ในต่างประเทศเขาก็มีการพัฒนาและขอจดสิทธิบัตรจำนวนมากนะคะทีนี้มันมีความพยายามเข้ามาจดสิทธิบัตรกัญชาในประเทศไทยด้วยแต่ว่าคุณรสนาและเครือข่ายคัดค้านการจดสิทธิบัตรกัญชาของต่างชาติจนกว่าคนไทยจะสามารถมีสิทธิบัตรกัญชาของไทยเราเองทีนี้พอมีพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 2564 แล้วก็ประกาศทางสาธารณสุขที่ปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติดนะคะทำให้ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ถือว่าเป็นวันดีเดย์ค่ะประชาชนจะมีเสรีภาพในการครอบครองต้นกัญชาเพื่อสุขภาพเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะจริงอยู่ค่ะว่าเงื่อนไขสำคัญในการครอบครองต้นกัญชาอย่างในกรุงเทพเนี่ยเป็นเพียงการจดแจ้งโดยผู้ว่าแต่ว่าในทางปฏิบัติ ถ้าผู้ว่ากทมไม่ใส่ใจไม่เข้าใจเรื่องกัญชาอย่างถ่องแท้การจดแจ้งเพื่อปลูกไว้ในครัวเรือนที่ดูเหมือนง่ายจะกลายเป็นของยากประชาชนย่อมทราบดีว่าคุณรสนาและเครือข่ายต่อสู้เรื่องนี้นะคะในการผลักดันให้ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดวันนี้ก็เลยขอประกาศเลยค่ะว่า นโยบายรับจดแจ้งจัดหาต้นกัญชาให้ทุกครัวเรือนในทันทีแบบ One Stop Service จะเป็นจริงได้หลังวันที่ 9 มิถุนายนถ้าพี่น้องไปกาเบอร์ 7 คุณรสนาโตสิตระกูลในการเลือกตั้งวันที่ 22 นี้ค่ะ
ค่ะ พักเรื่อง
หัวเสื้อเขียวเลยนะ
<laughs> เขียวเหนียวซับนะ
<laughs> ใช่เป็นเขียวกัญชาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ